วัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ สิบเก้า นะคะ วันนี้จะมานำเสนอ case scenario ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ จะเป็นอย่างไรเชิญรับฟังได้เลยค่ะ สถานการณ์ตัวอย่างนะคะ ผู้รับบริการเพศชายอายุ สามสิบสาม ปี ก่อนมาโรงพยาบาลผู้ป่วยได้รับอุบัติเหตุรถชนขณะขับรถจักรยานยนต์ รู้สึกตัวดีแต่ไม่สามารถจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ บริเวณใบหน้ามีแผลฉีกขาด และมีบาดแผลเลือดออกที่ศีรษะ กระดูกต้นขวาขาหักแบบเปิด บนปวดแผลร้องครวญคราง รถฉุกเฉินนำส่งโรงพยาบาล สัญญาณชีพแรกรับนะคะ อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา ชีพจร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้งต่อนาที จังหวะสม่ำเสมอ อัตราการหายใจ สามสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที จังหวะสม่ำเสมอ ออกซิเจน saturation เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความดันโลหิต หนึ่งร้อยสิบแปดทับแปดสิบสอง มิลลิเมตรปรอท น้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร บี เอ็ม ไอ ยี่สิบห้าจุดแปด ค่ะ ข้อวินิจฉัยแรกรับของผู้ป่วยรายนี้นะคะ ก็คือ Hypovolemic shock ค่ะ
การตรวจทางห้องปฏิบัติการ Lab Complete Blood Count พบตัวที่ผิดปกติได้แก่ Erythrocyte สองจุดห้า ล้านเซลล์ per ไมโครลิตร ฮีโมโกลบิน เจ็ดจุดเก้ากรัม per เดซิลิตร และฮีมาโตคริต ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Arterial Blood Gas ค่าที่ผิดปกติได้แก่ Blood พี เอช เจ็ดจุดสามหนึ่ง ฮีโมโกลบิน เจ็ดจุดเก้ากรัม per เดซิลิตร พี เอ ซี โอ ทู ยี่สิบแปด มิลลิเมตรปรอท ไบคาร์บอเนต สิบสามจุดหก มิลลิอิควิวาเลนต์ per ลิตร Base excess ลบสิบเอ็ดจุดสองห้า มิลลิอิควิวาเลนต์ per ลิตร Anion gap สามสิบเอ็ดจุดสามแปด มิลลิอิควิวาเลนต์ per ลิตร Lactate conventional สองจุดเก้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร Lactate เอส ไอ ศูนย์จุดสาม มิลลิโมล per ลิตร Biochemistry พบแล็บที่ผิดปกติได้แก่ Blood glucose conventional หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร Blood glucose เอส ไอ เจ็ดจุดห้า มิลลิโมล per ลิตร Alanine aminotransferase สี่สิบสี่ International Unit per ลิตร Aspartate aminotransferase ศูนย์จุดสี่เก้า และ Creatine kinase หนึ่งร้อยหกสิบห้า International Unit per ลิตร Coagulation test ไม่พบค่าที่ผิดปกติ Lab Urinalysis พบค่าที่ผิดปกติได้แก่ ปริมาณปัสสาวะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบแปด
การตรวจพิเศษ การตรวจพิเศษ หนึ่ง Lumbosacral spine radiography ผลการตรวจปกติ สอง Chest X-ray ผลการตรวจปกติ สาม Lateral cervical spine radiography ผลการตรวจปกติ สี่ เอ พี pelvis radiography ผลการตรวจปกติ ห้า Head C T ผลการตรวจปกติ หก Focus Assessment Sonography in Trauma ผลการตรวจ Negative เจ็ด Lower Extremities X-ray ผลการตรวจมีการแตกหักของกระดูกต้นขาขวา หนึ่งส่วนสาม ของโคนขาขวา การประเมินสภาพผู้ป่วย หนึ่ง การรับรู้สุขภาพและการดูแลสุขภาพ การซักประวัติผู้ป่วยรับรู้ว่าตนเองได้รับอุบัติเหตุรถชนขณะขับจักรยานยนต์ แต่ไม่สามารถจำเหตุการณ์และสถานที่ที่เกิดขึ้นได้ ปฏิเสธการดื่มสุราและการสูบบุหรี่ ปฏิเสธการแพ้ยาหรือแพ้สารอาหาร ไม่มียาที่รับประทานเป็นประจำ การตรวจร่างกาย ชายชาวต่างชาติ วัยกลางคน รูปร่างค่อนข้างท้วม ผิวขาว นอนบนเตียง ผู้ป่วยให้ความร่วมมือในการรักษา
แบบแผนที่ สอง อาหารและการเผาผลาญสารอาหารนะคะ จากการตรวจร่างกายพบว่าผิวหนังซีด บริเวณใต้ตาขวามีรอยช้ำ สีแดงคล้ายคล้ำเป็นวงกว้าง มีบาดแผลบริเวณศีรษะระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง ลักษณะเป็นแผลเปิด มีเลือดไหลซึม และกระดูกต้นขาขวาหักแบบเปิด มีเลือดไหลซึมออกมา ซึ่งปริมาณเลือดที่สูญเสียไปทั้งหมดจากบาดแผลนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ผมสีดำ สั้น เล็บ capillary refill สองจุดห้า วินาที ตาสีน้ำตาล ช่องปากคอและฟันรูปปากไม่ผิดรูปนะคะ ไม่มีแผลบริเวณปาก ไม่มีสิ่งอุดกั้นหลอดอาหารและทางเดินหายใจ ลักษณะท้องไม่มีบาดแผลหรือว่าร่องรอยบริเวณหน้าท้อง ผลการคลำหน้าท้อง พบไม่แข็ง ไม่ปวด ไม่เกร็ง ไม่มีอาการระคายเคืองในช่องท้อง ไม่พบก้อนหรือว่าอวัยวะในช่องท้องโตอย่างเห็นได้ชัด จากการเคาะท้องได้ยินเสียงโปร่ง ไม่ได้ประเมินตับม้ามหรือว่าเสียงลำไส้ค่ะ
แผนที่ สาม การขับถ่ายนะคะ จากการตรวจร่างกาย แรกรับ urine output ศูนย์จุดสี่ มิลลิลิตร per กิโล per hour หลังให้สารน้ำ urine output สองจุดหนึ่ง per กิโล per hour ค่ะ แบบแผนที่ สี่ กิจกรรมและการออกกำลังกาย จากการซักประวัติ ผู้ป่วยปวดแผลไม่สามารถขยับขาขวาได้ การตรวจร่างกาย กล้ามเนื้อและข้อ ไม่ได้ประเมินลักษณะการหายใจผู้ป่วยอัตราการหายใจเร็ว สามสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที สม่ำเสมอเสียงปอด lung clear เคาะปอดได้ยินเสียงทึบบริเวณซี่โครงด้านซ้าย และตำแหน่งที่เหลือเคาะปอดได้ยินเสียงโปร่ง On Oxygen Cannula สาม ลิตร per min ระบบหัวใจและหลอดเลือด อัตราการเต้นของหัวใจ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้งต่อนาที จังหวะสม่ำเสมอ เสียงหัวใจไม่มี murmur ค่ะ
แผนที่ ห้า การพักผ่อนนอนหลับนะคะ ซึ่งไม่ได้มีการปรากฏใน scenario แบบแผนที่ หก สติปัญญาและการรับรู้ ซึ่งจากการซักประวัตินะคะ การได้ยินปกติถามตอบสื่อสารได้เข้าใจ ผู้ป่วยรับรู้เกี่ยวกับอาการปวด บอกว่าปวดที่ศีรษะและต้นขาขวา ผู้ป่วยไม่สามารถจำอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ ไม่สามารถประเมินการรับรู้อย่างอื่นได้ อย่างเช่น การมองเห็น การได้กลิ่น และการรับรส ส่วนการตรวจร่างกายนะคะ Glasgow Coma Score อี สี่ วี ห้า เอ็ม หก ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี ถามตอบตรงคำถาม สามารถทำตามคำสั่งได้ ผู้ป่วยดูไม่สุขสบาย กระสับกระส่าย ร้องครวญครางเนื่องจากมีอาการปวดแผลค่ะ
แบบแผนที่ เจ็ด การรับรู้ตนเองและอัตมโนทัศน์จากการตรวจร่างกาย ผู้ป่วยสามารถพูดจาโต้ตอบกับพยาบาลได้ เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บางเหตุการณ์เท่าที่จำความได้ และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามคำแนะนำค่ะ แบบแผนที่ แปด บทบาทและสัมพันธภาพ การซักประวัติไม่สามารถประเมินด้านสัมพันธภาพในส่วนอื่น ๆ ได้ จากการตรวจร่างกายก็คือเออไม่ปรากฏใน scenario ไม่มีปัญหาในการสื่อสาร แบบแผนที่ เก้า เพศและการเจริญพันธุ์ การตรวจร่างกายผู้ป่วยเพศชาย ลักษณะภายนอกของเต้านมปกติ มีความสมมาตรทั้งสองข้าง ไม่มีการตรวจร่างกายและการตรวจพิเศษอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ค่ะ แบบแผนที่ สิบ การปรับตัวและความทนทานต่อความเครียด ไม่สามารถที่จะประเมินความเครียดของผู้ป่วยได้ แบบแผนสุดท้าย แบบแผนที่ สิบเอ็ด การคุณค่าและความเชื่อ ซึ่งไม่ปรากฏใน scenario ค่ะ
ข้อวินิจฉัยการพยาบาล กิจกรรมและเหตุผลการพยาบาล
ค่ะ ต่อมาจะเป็นแมปข้อวินิจฉัยการพยาบาลของผู้ป่วยรายนี้นะคะ ซึ่งเราจะทราบรายละเอียดในสไลด์ถัดไปเลยค่ะ
หนึ่ง ปริมาณเลือดออกจากหัวใจต่อนาทีลดลง เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของพรีโหลด
สนับสนุนมีแผลเลือดออกที่ศีรษะต้นขาขวาจากการได้รับอุบัติเหตุรถยนต์ ผู้ป่วยมีสีผิวซีด ผู้ป่วยกระวนกระวาย Capillary Refill Time สองจุดห้า วินาที Urinalysis วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ตามนี้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สัญญาณชีพหลังแรกรับ หลังจากผ่านไป ห้า นาที ความดัน เก้าสิบห้า ห้าสิบแปด ชีพจร หนึ่งร้อยยี่สิบ Complete Blood Count วันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม ตามนี้เลยค่ะ
วัตถุประสงค์การพยาบาล หนึ่ง เนื้อเยื่อร่างกายได้รับเลือดไปเลี้ยงอย่างเพียงพอ สอง ปริมาตรเลือดที่ส่งออกจากหัวใจในหนึ่งนาทีเพิ่มขึ้น เกณฑ์การประเมินผล หนึ่ง ความดันโลหิตอยู่ระหว่าง เก้าสิบต่อหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบต่อเก้าสิบ มิลลิเมตรปรอท สอง อัตราการเต้นของหัวใจ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ต่อนาที สาม ปัสสาวะออกอย่างน้อย สามสิบ มิลลิลิตรต่อชั่วโมง หรือมากกว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรต่อกิโลต่อชั่วโมง สี่ ไม่มีภาวะซีดหรือเขียว ห้า Capillary Refill น้อยกว่า สองจุดห้า วินาที และออกซิเจน sat มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หก Complete Blood Count อยู่ในเกณฑ์ปกติ เจ็ด Erythrocyte สามจุดเก้าถึงห้าจุดห้า ต่อไมโครลิตร แปด ฮีโมโกลบิน สิบสองจุดหก ถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด กรัมต่อเดซิลิตร เก้า ฮีมาโตคริต สี่สิบสองถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กิจกรรมและเหตุผลการพยาบาล หนึ่ง ประเมินการติดตามอาการแสดงของภาวะช็อก จากปริมาณเลือดไหลเวียนลดลง การประเมินการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด หนึ่ง ประเมินปริมาณการสูญเสียเลือดและสารน้ำ สอง สังเกตบันทึกการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณชีพ การไหลเวียนเลือดไปยังอวัยวะส่วนปลาย รวมถึงประเมินลักษณะการเต้นของชีพจร และ Capillary Refill Time สาม เจาะเลือดและจองเลือดสำรอง
ต่อมาจะเป็นการประเมินการทำงานของระบบประสาท ติดตามความรู้สึกตัวและพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงทางสมอง เช่น ภาวะสับสน กระสับกระส่าย เพื่อบ่งชี้ถึงภาวะที่มีเลือดไปเลี้ยงสมองอย่างเพียงพอ ในระยะแรกของภาวะช็อก ผู้ป่วยจะมีความกังวลเล็กน้อย แต่ในระยะหลังของภาวะช็อก จะมีการเปลี่ยนแปลงทางสมองอย่างชัดเจน ประเมินสภาพการทำงานของไต บันทึกและติดตามจำนวนปัสสาวะทุกชั่วโมง รวมทั้งประเมินภาวะสมดุลของสารน้ำที่เข้าออกของร่างกาย การประเมินสภาพของไตเพื่อบ่งบอกว่าเลือดไปเลี้ยงไตและปริมาณสารน้ำที่ให้เพียงพอหรือไม่ โดยปัสสาวะที่ออกน้อยกว่า สามสิบ มิลลิลิตรต่อชั่วโมง มักเป็นข้อบ่งชี้ถึงภาวะที่มีเลือดไปเลี้ยงไตไม่เพียงพอ สอง ดูแลให้ผู้ป่วยนอนพักบนเตียง จัดท่าศีรษะอยู่ในระดับเดียวกับทรวงอก ปลายเท้าสูงเล็กน้อย สิบถึงสิบสอง นิ้ว หรือ สี่สิบห้า องศา การนอนพักบนเตียงเพื่อลดความต้องการการใช้ออกซิเจนของกล้ามเนื้อหัวใจ และการจัดให้ผู้ป่วยนอนในท่าศีรษะอยู่ในระดับเดียวกับทรวงอก ปลายเท้าสูงเล็กน้อย สิบถึงสิบสอง นิ้ว หรือ สี่สิบห้า องศา เพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดกลับของเลือดเข้าสู่หัวใจมากขึ้น สาม ดูแลให้ได้รับ Erythrocyte Transfusion ตามแผนการรักษา รวมทั้งติดตามประเมินผลหลังการให้เลือดอย่างใกล้ชิด ให้เลือดเพื่อทดแทนปริมาณเลือดที่สูญเสียไป เพิ่มปริมาณเลือดที่ออกจากหัวใจในหนึ่งนาที
อาการและอาการแสดงระหว่างที่อยู่ในความดูแล วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม แรกรับที่ห้องฉุกเฉิน ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี Glasgow Coma Score เท่ากับ อี สี่ วี ห้า เอ็ม หก บอกว่าจำเหตุการณ์ตอนเกิดอุบัติเหตุไม่ได้ มีแผลบริเวณใบหน้าและบริเวณศีรษะระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง มีเลือดไหลซึม และมีแผลกระดูกหักแบบเปิดบริเวณต้นขาขวา เลือดไหลชุ่มตลอดเวลา ผู้ป่วยร้องครวญครางเนื่องจากปวด สีผิวซีด ตรวจสัญญาณชีพแรกรับ อุณหภูมิร่างกาย สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ไม่มีไข้ ชีพจร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้งต่อนาที จังหวะสม่ำเสมอ ความดันโลหิต หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ แปดสิบสอง มิลลิเมตรปรอท อัตราการหายใจ สามสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที จังหวะเร็วสม่ำเสมอ ออกซิเจน sat เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงดูแลให้ on oxygen cannula สาม ลิตร per min หลังจากนั้น ออกซิเจน sat หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หายใจได้ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ครั้งต่อนาที ผู้ป่วยร้องครวญครางขณะขยับตัวเนื่องจากปวดแผล จึงดูแลโดยการให้ได้รับยา analgesic เพื่อลดอาการปวด หลังจากได้รับยาผู้ป่วยไม่ร้องครวญคราง ห้า นาทีต่อมา ความดันโลหิตต่ำ เก้าสิบห้า ต่อ ห้าสิบแปด มิลลิเมตรปรอท และมีชีพจร หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจ สิบเจ็ด ครั้งต่อนาที จังหวะเร็วสม่ำเสมอ จึงดูแลให้ได้รับ Fluid and Electrolyte และให้ Erythrocyte Transfusion สี่ unit หลังจากนั้นสีผิวไม่ซีด Vital Sign Stable อุณหภูมิร่างกาย สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ไม่มีไข้ ชีพจร แปดสิบ ครั้งต่อนาที จังหวะเร็วสม่ำเสมอ อัตราการหายใจ สิบหก ครั้งต่อนาที จังหวะเร็วสม่ำเสมอ ออกซิเจน sat หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความดันโลหิต หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งต่อ แปดสิบ มิลลิเมตรปรอท ประสานงานและส่งต่อผู้ป่วยไปยังหน่วยศัลยศาสตร์และอุบัติเหตุ
กิจกรรมและเหตุผลการพยาบาล สามจุดหนึ่ง หลังให้เลือดไปแล้ว สิบห้า นาที ให้วัดสัญญาณชีพและสังเกตอาการผิดปกติของผู้ป่วย หากพบสัญญาณชีพเปลี่ยนแปลงหรือมีอาการผิดปกติให้หยุดให้เลือดแล้วรีบรายงานแพทย์ เพื่อเป็นการป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการเกิด transfusion reaction จากการให้เลือด และหากเกิดขึ้นสามารถให้การพยาบาลได้อย่างทันท่วงที สามจุดสอง ตรวจสอบการไหลของเลือดเป็นระยะ เพื่อให้เลือดได้ตามแผนการรักษาและระยะเวลาที่กำหนด สามจุดสาม บันทึกการให้เลือด ส่วนประกอบของเลือด ชนิด จำนวน วันที่ให้ และอาการของผู้ป่วยหลังจากการได้รับเลือดในบันทึกทางการพยาบาล เพื่อเป็นการวางแผนการพยาบาล และเป็นหลักฐานทางการพยาบาล สี่ ดูแลให้ได้รับ fluid and electrolyte อย่างต่อเนื่องตามแผนการรักษา รวมทั้งติดตามประเมินผล และติดตามการให้สารน้ำว่าเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายหรือไม่ เพื่อทดแทนสารน้ำที่สูญเสียไป รักษาปริมาตรของของเหลวในร่างกาย และช่วยเพิ่มความดันเลือด ป้องกันการเกิดภาวะช็อก ห้า ติดตามผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ได้แก่ติดตามค่า ซี บี ซี เพื่อประเมินการสูญเสียเลือด และวางแผนให้การรักษาพยาบาลต่อไป ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่สอง การหายใจไม่มีประสิทธิภาพเนื่องจากพร่องตัวนำออกซิเจน ข้อมูลสนับสนุนของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัญญาณชีพแรกรับ Respiratory Rate สามสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที Oxygen Saturation เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Pulse Rate หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครั้งต่อนาที ผลการตรวจ ซี บี ซี พบว่า ฮีมาโตคริตและฮีโมโกลบินต่ำกว่าปกติ ผลการตรวจ Arterial Blood Gas Blood pH พี เอ โอ ทู พี เอ ซี โอ ทู ไบคาร์บอเนตและแลคเตตมีค่าต่ำกว่าปกติ แต่ anion gap มีค่าสูงกว่าปกติ วัตถุประสงค์การพยาบาล เนื้อเยื่อได้รับออกซิเจนเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เกณฑ์การประเมินผล หนึ่ง อัตราการหายใจอยู่ระหว่าง สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ครั้งต่อนาที ลักษณะการหายใจปกติ จังหวะสม่ำเสมอ ไม่มีอาการหายใจเร็ว แรง ลึก ขณะหายใจกล้ามเนื้อทรวงอกกับหน้าท้องเคลื่อนไหวสัมพันธ์กัน สอง ไม่มีอาการของภาวะพร่องออกซิเจน อย่างเช่น หายใจหอบเหนื่อย ลำตัวปลายมือปลายเท้า เล็บ และริมฝีปากเขียวคล้ำ สาม ออกซิเจน sat เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ Pulse rate หกสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ครั้งต่อนาที ห้า ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการอยู่ในเกณฑ์ปกติ กิจกรรมและเหตุผลการพยาบาล หนึ่ง ประเมินการหายใจ โดยการสังเกตอัตราการหายใจ ลักษณะการหายใจ อาการหายใจหอบเหนื่อย ความลึกของการหายใจ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อหน้าท้อง และกล้ามเนื้อทรวงอกขณะหายใจ และวัดปริมาตรของ Tidal Volume Oxygen Saturation ที่ปลายนิ้ว และบันทึกทุก หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อเป็นการตรวจสอบการทำงานของปอดและทางเดินหายใจ เป็นการประเมินสภาพของผู้ป่วย เพื่อใช้ในการวางแผนการพยาบาลในลำดับถัดไป สอง สังเกตภาวะขาดออกซิเจน และอาการแสดงของภาวะไซยาโนซิส เนื่องจากภาวะไซยาโนซิสเป็นภาวะที่บ่งบอกว่าเนื้อเยื่อมีการขาดออกซิเจน จึงทำให้เนื้อเยื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีสีคล้ำลง สาม ดูแลให้ได้รับออกซิเจน cannula สาม ลิตร per min ตามแผนการรักษา และตรวจดูอุปกรณ์ไม่ให้สายหลุดและพับงอ เพื่อแก้ไขภาวะพร่องของออกซิเจน และเพิ่มปริมาณออกซิเจนในถุงลมปอดและในเลือด ช่วยลด work of breathing ทำให้เหนื่อยลดลง ลดการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ สี่ ติดตามผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ได้แก่ ซี บี ซี และ Arterial Blood Gas เพื่อตรวจดูความผิดปกติและติดตามอาการหรือภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการรักษา
สาม ปวดเฉียบพลันเนื่องจากมีการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อที่ศีรษะและกระดูกต้นขาขวาหักแบบเปิด ข้อมูลสนับสนุน หนึ่ง ได้รับอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ สอง มีแผลเลือดออกที่ศีรษะและต้นขาขวาหักแบบเปิด สาม ผู้ป่วยบอกว่าปวดศีรษะและต้นขาขวามาก สี่ ร้องครวญครางกระสับกระส่าย ห้า ไม่สามารถนอนหลับพักผ่อนได้ หก ตรวจแลบไบโอเคมิสทรีวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พบ ครีเอตินไคเนส และ แอล ดี เอช สูงกว่าปกติ เจ็ด ตรวจพิเศษ Lower Extremities X-ray วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พบมีการแตกหักของกระดูกต้นขาขวา หนึ่งในสามของต้นขาขวา วัตถุประสงค์ อาการปวดลดลง เกณฑ์การประเมิน หนึ่ง สีหน้าท่าทางผ่อนคลาย สุขสบายขึ้น สอง ไม่ร้องครวญคราง ไม่กระสับกระส่าย นอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้น สาม บอกว่าอาการปวดลดลง ประเมินปวดอยู่ในระดับต่ำกว่า สี่ คะแนน สี่ สัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ปกติ ความดันโลหิตซิสโตลิกอยู่ระหว่าง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด ความดันไดแอสโตลิกอยู่ระหว่าง หกสิบ ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ระหว่าง หกสิบ ถึง หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจอยู่ระหว่าง สิบหก ถึง ยี่สิบ ครั้งต่อนาที กิจกรรมการพยาบาล หนึ่ง ประเมินระดับความปวดโดยการซักถาม สังเกตอาการแสดง เช่น หน้านิ่วคิ้วขมวด นอนตัวเกร็ง กำมือแน่น ไม่เคลื่อนไหว เหงื่อออก หน้าซีด ชีพจรเต้นเร็ว ระดับความรุนแรงของความปวดโดยใช้มาตรวัดความปวดเป็นตัวเลข โดยแบ่งระดับความรุนแรงของความปวดได้ดังนี้ ไม่ปวดถึงปวดเล็กน้อยเท่ากับ ศูนย์ถึงสาม คะแนน จัดการความปวดโดยไม่ใช้ยา เช่น การหายใจแบบ เอส เค ที ปวดปานกลางเท่ากับ สี่ถึงเจ็ด คะแนน ปวดมากถึงมากที่สุดเท่ากับ แปดถึงสิบ คะแนน และประเมิน pain score ซ้ำหลังให้ยา สามสิบ นาที เหตุผลทางการพยาบาล เพื่อช่วยให้ทราบถึงสาเหตุและอาการปวด รวมถึงทราบความรุนแรงของอาการปวดได้เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง และเพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการรักษาด้วยยาแก้ปวด สอง ดูแลให้ได้รับยา analgesic ตามแผนการรักษาทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง เมื่อ pain score ตั้งแต่ สี่ คะแนนขึ้นไป พิจารณาให้ยา หรือใช้วิธีการผ่อนคลายร่วมด้วย เหตุผลทางการพยาบาล Analgesic เป็นยาหลักที่ใช้ในการรักษาความปวดปานกลางถึงรุนแรง ออกฤทธิ์โดยกระตุ้น opioid receptor ที่มีมากบริเวณสมองและไขสันหลัง ทำให้สามารถลดปวดได้ กิจกรรมการพยาบาล สาม ดูแลให้นอนพัก ลดการใช้งานบริเวณที่มีการแตกหักของกระดูก จัดท่านอนให้นอนในท่าที่สบาย จัดท่าโดยการยกอวัยวะที่ได้รับบาดเจ็บให้สูงขึ้น เพื่อให้เลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายไหลกลับได้ดีขึ้น เหตุผลทางการพยาบาล การไม่เคลื่อนไหวหรือการพักอวัยวะที่มีพยาธิสภาพ จะช่วยลดความเจ็บปวดจากการอักเสบ ลดการใช้ออกซิเจนของอวัยวะส่วนนั้น ลดการเกิดกรดแลคติกจากการเผาผลาญ ในทางการรักษาผู้ป่วยกระดูกและข้อ จะพบการใส่เฝือก traction collar lumbar support elastic bandage เป็นต้น การยกส่วนที่มีการอักเสบให้สูง เนื่องจากการอักเสบจะทำให้เกิดการบวมจากการคั่งของน้ำในเนื้อเยื่อ และกดปลายประสาทรับความรู้สึก การยกบริเวณที่อักเสบให้สูงขึ้นจะช่วยให้การไหลเวียนกลับของเลือดดำและน้ำเหลืองได้ดีขึ้น เช่น การใช้หมอนหรือผ้าห่มรองให้สูงขึ้น เป็นต้น สี่ ดูแลแผลบริเวณศีรษะและให้การพยาบาลอย่างนิ่มนวล เหตุผลทางการพยาบาล เพื่อลดการกระทบกระเทือนบริเวณแผล และการทำแผลจะทำให้ผู้ป่วยปลอดภัยจากภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น กิจกรรมการพยาบาล ห้า ประเมิน vital sign เป็นระยะทุก สี่ ชั่วโมงในรายที่มีอาการปวดระยะเฉียบพลัน เหตุผลทางการพยาบาล การประเมินสัญญาณชีพเป็นระยะเพื่อประเมินอาการผิดปกติ ถ้ามีอาการผิดปกติให้รายงานแพทย์และให้การพยาบาลที่เหมาะสม หก หลังจากผู้ป่วยมีสัญญาณชีพคงที่สอนและแนะนำวิธีการพลิกตะแคงตัว การเคลื่อนไหว การเปลี่ยนท่าที่ถูกต้อง เหตุผลทางการพยาบาล เพื่อช่วยให้แผลมีการกระทบกระเทือนน้อยที่สุด การเปลี่ยนท่าหรือการให้อยู่ในอิริยาบถเดียวนานๆ จะทำให้เกิดการปวดจากการกดทับหรือการใช้กล้ามเนื้อนานๆเกินไป ทำให้เกิดความเมื่อยล้า ควรสอนให้ผู้ป่วยเปลี่ยนท่าอย่างนุ่มนวลถูกต้อง ควรหลีกเลี่ยงอิริยาบถที่ทำให้เกิดการผิดสุขลักษณะ เมื่อเปลี่ยนท่าควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น หมอน อุปกรณ์พยุงตัว เป็นต้น เจ็ด พูดคุยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความเจ็บปวด เหตุผลทางการพยาบาล การใช้เทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจจากความเจ็บปวด ตามความต้องการของผู้ป่วย จะช่วยบรรเทาอาการไม่สุขสบายจากอาการปวดได้ แปด รายงานแพทย์ถ้าอาการปวดไม่ดีขึ้นหลังจากให้ยาประมาณ สามสิบ นาที เหตุผลทางการพยาบาล เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ
เรามาสรุปเคสสถานการณ์กันนะคะ ผู้ป่วยได้รับอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์แรกรับรู้สึกตัวดีจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ มีแผลเลือดออกที่ศีรษะและต้นขาขวาหัก มีกระดูกหักแบบเปิด ซึ่งผลการตรวจ vital sign แรกรับนะคะ ไม่มีไข้ อัตราการหายใจและชีพจรเนี่ยเร็ว ออกซิเจน saturation เก้าสิบเอ็ เปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยร้องครวญคราง กระสับกระส่าย บ่นปวดแผล ปลายมือปลายเท้าซีด หลังจากผ่านไป ห้า นาทีนะคะ ความดันของผู้ป่วยก็ลดต่ำลง อัตราการเต้นของหัวใจ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ซึ่งมีข้อวินิจฉัยนะคะ ก็คือ Hypovolemic shock จากผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการต่างๆนะคะ ผลการตรวจ ซี บี ซี เนี่ยพบว่า Red Blood Cell Hematocrit Hematocrit Hemoglobin ของผู้ป่วยเนี่ยต่ำ Capillary Refill สองจุดห้า Urine Output ศูนย์จุดสี่ มิลลิลิตร per กิโล per hour นะคะ และผลการตรวจ Arterial Blood Gas เนี่ยก็พบเลือดเป็นกรดค่ะ ซึ่งสามารถตั้งข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลได้ สาม ข้ออย่างแรกนะคะ ปริมาณเลือดออกจากหัวใจต่อนาทีลดลงเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของ preload ซึ่งพยาบาลต้องประเมินอาการและอาการแสดงของภาวะช็อก อย่างเช่น การประเมิน vital sign ความรู้สึกตัว จำนวนปัสสาวะ และมีการดูแลจัดท่ายกขาสูงในขาที่ไม่ได้มีการไม่ไม่ได้หักนะคะ เพื่อให้เลือดเนี่ยไหลเวียนกลับสู่หัวใจมากยิ่งขึ้น และดูแลให้ได้รับเลือดสารน้ำอย่างถูกต้องค่ะ